สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่าน และก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ EP นี้นะครับเป็นเช้าประจำวันจันทร์นะครับที่ 10 เดือน มิถุนายน 2567 นะครับ EP นี้ผมจะพามาชมในส่วนของ สินค้ามือสองนะครับมือหนึ่งมือสองที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าชื่นชอบเสียงเพลงนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งอยู่นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับช่องทางการติดต่อ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับด้านหลังผมนะครับจะเป็นตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับเป็นของแบรนด์ร้านนะครับ PN Audio เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกลับกล้อง เป็นตู้ sub bass 18 นิ้วเทอร์โบนะครับท่านไหนที่ยังมองหาตู้มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเสียงหนักแน่นนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้เป็นตู้มือหนึ่งที่งานละเอียดนะครับตะแกรงฉีกนะครับตะแกรงฉีกสำหรับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นขอบเหล็กนะครับทำขอบเหล็กมาให้นะครับสลักด้านข้างนะครับเป็นของแบรนด์ร้านนะครับ PN Audio นะครับหูจับจะเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับ จับง่ายนะครับตัวนี้สำหรับหูจับด้านข้างนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ใบละ 2,700 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ VV นะครับตัวนี้ผมขออนุญาตรีวิวในส่วนของเทอร์โบก่อนนะครับ มีทั้งเทอร์โบแล้วก็ VV นะครับในส่วนของขนาดนะครับขนาดเขาความกว้างเขาจะอยู่ที่57นะครับ57สูง80ลึก80นะครับก็ถือว่าเป็นตู้มาตรฐานนะครับเสียงหนักแน่นนะครับ18นิ้วเทอร์โบนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับมีบริการจัดส่งขนส่งเอกชนนะครับเก็บปลายทางได้นะครับ ในส่วนของค่าขนส่งนะครับค่าสินค้าก็ลูกค้าโอนมานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ เสียงกลาง1x1 นะครับงานสลักโรงงานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับเป็นตัวครับสำหรับตัวนี้นะครับใส่ปากไรเล่ก็มีนะครับใส่ปากไฟซอสก็ มีเหมือนกันนะครับมีจำหน่ายที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับไม่ว่าเป็นงานที่ราคา drop ลงมาออก ลงมาหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นงานตู้ใบละ 1,650 บาทนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ4ใบ 6,500 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พร้อมชุดแขวนนะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งาน inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมหูจับหลังนะครับหูจับเหล็กนะครับตัวนี้ ด้านหลังเขาจะเป็นตัว speakon นะครับ speakon หลบฝนให้ครับสำหรับงานตะแกรงปั๊มนะครับผมสวยๆนะครับตะแกรงปั๊มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะมี2แบบนะครับขออนุญาตแจ้งจะมี2แบบแบบปากไฟซอสนะครับแล้วก็จะเป็นปากลายเลนะครับที่ผมได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับตัวนี้สำหรับท่านที่สนใจใบละ 2,300 บาทนะครับทั้ง2แบบนะครับราคาเท่ากันนะครับทั้ง2แบบนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของดอก18นิ้วนะครับตัวนี้เป็นของ ID นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับของบ่าวไก่ทางอุบล มิวสิกนะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนที่ยังมองหาดอก ID 18 นิ้วนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ เป็นตัว 1,000 วัตต์นะ ไว้คอยนะครับตัวนี้ไว้คอยอยู่ที่ 99.5 นะครับ ท่านไหนที่สนใจตัว 18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว 1,000 วัตต์นะครับมีอยู่6 ดอกนะครับสำหรับตัว 1,000 วัตต์นะครับผมขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับตัว 8 โอห์มนะครับตัวนี้ 8 โอห์ม จะมีอยู่4 ดอกนะครับ1 2 3 4นะครับตัว8โอห์มนะครับตัวนี้จะเป็นตัว6โอห์มนะครับตัว6โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้1,000 วัตต์เหมือนกันนะครับแต่6โอห์มนะครับ ท่านไหนที่สนใจดอกเดิมๆทุกดอกนะครับสภาพเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหน้าดอกนะครับ หน้าดอกตึงๆเลยนะครับดอก ID นะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้ดอกละ 1,700 บาทนะครับดอกละ 1,700 บาทท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ขออนุญาตแจ้งนะครับ8โอห์มนะครับจะมีอยู่3 4ดอกนะครับสำหรับตัว8โอห์มนะครับ1 2 3 4นะครับตัวตูด สีส้มๆเข้มๆนะครับจะเป็นตัว6โอห์มนะครับ แต่ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีอยู่6ดอกนะครับสำหรับดอก ID 18 นิ้วนะครับ1,000 วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้โครงหล่อนะครับโครงแข็งแรงนะครับตัวนี้ น้ำเสียงก็สุดยอดนะครับตัวนี้น้ำเสียงสุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว6โอห์มแล้วก็8โอห์มนะครับใช้งานลูกค้าใช้งานร่วมกันนะครับก็ถือว่าใช้งาน match กันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในราคาอยู่ที่ดอกละ 1,700 บาทนะครับ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของดอก12นิ้วมือหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับสำหรับดอก ของ คาเรนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นดอกลำโพงมือหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นดอกมาตรฐานนะครับเป็นสินค้านำเข้านะครับมาตรฐานอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคาเรนกำลังมาแรงนะครับในสายรถแห่งานวงดนตรีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมดอก แม่เหล็กนีโอนะครับโครงหล่อสวยงามมากนะครับมีจำหน่ายที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาดอก12นิ้วนะครับของใหม่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นดอกที่ กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้จะลอง ใส่ตู้ดูนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราติดตาม EP ต่อไปนะครับสำหรับ การใส่ดอกฟังน้ำเสียงดูนะครับตัวนี้ กำลังวัตต์ของเขาจะอยู่ที่500วัตต์นะครับวัตต์ max อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ความเร็วเสียงอยู่ที่ 98 dB เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ sensitivity นะครับความเร็วเสียงนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับดอกตัวคาเลนนะครับเข้ามาใหม่นะครับสำหรับตัวนี้เป็นคาเลนออดิโอนะครับเป็นซีรีส์ตัว TN-12 ND 931นะครับตัวนี้ซีรีส์เขานะครับ โมเดลเขานะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ดอกละ 2,800 บาทนะครับดอกละ 2,800 บาทนะครับสำหรับสินค้ามือหนึ่งนะครับโครงล้อแม่เหล็กนีโอนะครับ สุดยอดครับผมฝากไว้ด้วยละกันเดี๋ยวรับ ติดตามนะครับติดตามชม EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ดอกครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวน้ำเสียงของเขานะครับรอติดตามนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านไหนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ power amp ก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับ step down นะครับ step down ก็จะมีของพูม่านะครับตัว 50 แอมป์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นของเจริญสุขนะครับ 80 แอมป์อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ 15 นิ้วนะครับ15 นิ้วก็จะมีในส่วนของ RCF นะครับ RCF PS นะครับ12 นิ้วก็มีนะครับสำหรับ PS นะครับ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของ ตู้ sub bass นะครับ sub bass 18 นิ้วเป็นของ มิสเตอร์พอตนะครับเหลืออยู่2ใบนะครับมิสเตอร์พอตนะครับ18 นิ้วนะครับตัวนี้ใบละ 1,700 บาทท่านไหนที่สนใจ มิสเตอร์พอตนะครับ18 นิ้วนะครับลึก90นะครับตัวนี้ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ ออเดอร์9นะครับตู้ออเดอร์9 21 นิ้วนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับผมแบบเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ21 นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นตัว น้ำเสียงสุดยอดนะครับมีฟิลเตอร์มาให้นะครับตะแกรงฉีกนะครับผมตัวนี้ขอบเหล็กเต็มใบนะครับใบละนะครับ 2,200 บาทนะครับผมท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไมลอยนะครับไมโครเทคนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมตัวนี้ ตอง 9E นะครับ MT ตอง 9E นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ตอง 1D นะครับตัว B2 นะครับตัวนี้ 5,700 บาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับแหลมจรวดนะครับก็มีนะครับผม อาจจะเป็นตัวแหลม750นะครับของ BM ตัวตูดสีดำนะครับ 1,400 บาทนะครับต่อตูดนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว15 นิ้ว โครงปั๊มนะครับดอกถูกๆนะครับดอกละ600 บาทนะครับสำหรับโครงปั๊ม NPE นะครับ17 15 F07 นะครับ NPE มีอยู่2ดอกนะครับตัวนี้มีคู่หนึ่งสภาพสวยๆนะครับเราจะเป็นตัว ตัว 15S นะครับตัวนี้ดอกละ600 บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ15 นิ้วโครงปั๊มราคาถูกๆนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้สภาพคือมือหนึ่งนะครับ ดูสภาพนะครับผม สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอไม่ว่าจะเป็นตู้ดอกนะครับดอก PR 18 นิ้วนะครับดอกค้ำนะครับดอก 300S นะครับ E12 300S นะครับดอกละ 2,100 บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านไหนที่ยังมองหาสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้เบอร์โทรด้านล่างนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ